ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์MINTANA สวัสดีค่ะ ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์MINTANA มีเมนูเครื่องดื่มอร่อยๆจากผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวันมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะพร้าวอ่อนนมสดปั่นกันนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงในโถปั่น ตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำเชื่อม ผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวัน และเกลือป่น ปั่นจนส่วนผสมเข้ากัน เติมน้ำแข็งบด ปั่นจนกระทั่งส่วนผสมเนียนละเอียดดี เทส่วนผสมที่ได้ลงในลูกมะพร้าวที่เตรียมไว้ ตกแต่งด้วยมะพร้าวแก้วให้สวยงาม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะทำเมนูอร่อยโดนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวันติดบ้านไว้นะคะ เพราะนอกจากจะนำมาทำเครื่องดื่มแล้ว ยังสามารถนำไปทำขนมอร่อยๆได้อีกด้วยนะคะ สัปดาห์หน้า เมนูอร่อยโดนใจจะเป็นอะไรนั้น มาติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ